ครับผม กะสวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆ คนนะครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ FC ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปนำนะครับผม มื้อนี้กะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาไหลเช่นเคยนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับพี่น้อง หมายที่มาใส่มื้อนี้นะครับ ก็เป็นสางฮ้างคือเก่านะครับ ที่แห้งไปแล้ว แล้วฝนตกมานะครับผม นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง สางฮ้างนะครับผม นี่ก็คือฮูปลาไหลนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ นะครับ นี่ก็คือฮูปลาไหลนะครับผมพี่น้อง อยู่ปลายไม้ผมนี่แหละนะครับ มื้อนี้นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเนื้อหมูนะครับผม วิธีใส่นะครับ ให้เฮาเอาเบ็ดเกี่ยวเนื้อหมูนะครับผม แล้วก็เกี่ยวให้ปลายเบ็ดของเฮานี่ทะลุเนื้อหมูออกมาจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปในฮูปลาไหลแนวนี้นะครับ พี่น้อง หย่อนลงไปแนวนี้เลยนะครับ ค้างไว้นะครับ กินแล้วเด้พี่น้องนี่นะครับ เริ่มกินแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปใส่หลังต่อไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ หลังที่สองครับพี่น้อง มีฮูเอียนบ่ล่ะ แต้มแรกครับผมพี่น้อง นี่แต้มแรกครับ ปลาไหลน้อย ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ก็คือเปิดกล้องบ่ทันครับพี่น้อง บ่หันมาฮอดนะครับ ย่างกลับมาเบิ่งนะครับผม ม้วนที่ใส่ไว้สามหลัง ติดพอดีนะครับ ก็เลยฟ้าวดึงเอานะครับ เปิดกล้องบ่ทันนะครับผม เก็บก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับ แต้มสองครับผม แต้มสอง นี่อีกฮูหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งสิมายามกันเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปยามเบ็ดนะครับพี่น้อง หลังที่ใส่ไว้บังหันละนะครับ พอดีว่าแนมไปบังหันนี่เห็นสายแล่นได้ๆๆ ลงฮูนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ พาพี่น้องไปยามเบ็ด อยู่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่พร้อม ขออนุญาตนำโตกันเด้อพี่น้องเด้อ ตากล้องบ่มานำนะครับ อาจสิบ่ได้ให้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เรียบร้อยดีครับผม พี่น้อง แต้มที่ 3 ของมื้อนี้ครับ กะโตใหญ่เติบอยู่ครับ โตงามอยู่นะครับพี่น้อง โตงามอยู่นะครับ ไปรอลุ้นม้วนที่เหลือนะครับผม ยามเบ็ดหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ดึงเข่งจัดปัดเลยครับ บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่ โอ้ย โตบ่ใหญ่ตัวนี้ หมุนเกาะเจ้าของจนตายแล้ว โอ้ย พี่น้อง แต้มที่ 4 ของมื้อนี้ครับ สี่แต้มนี่ล่ะมื้อนี้